ครับเพื่อสร้างสรรค์พี่น้องมีกล้องมือถือ มีกล้องในมือถือพี่น้องเตรียมถ่ายไปเลยนะครับเพราะว่าการสร้างสีสันแบบนี้พี่น้องสิหาเบิ่งบ่ได้ในบุญบ้านเฮาพี่น้องสิได้เบิ่งสิได้เห็นในการสร้างสรรค์หางเครื่องนะครับฮะ ทุกหม่องทุกบอนปลอดภัยเชิญ ชาติเปดา
อ่ะเดี๋ยวรอหางเครื่อง
หางเครื่องครับ
เอาเอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่เราออกเนี่ยนะ บ่แม่นหยังเราสิสมัครควนเด้
ไหนล่ะ โอ้อ่าอบตหน่วย โจมเลยอุ้มเลยเออ อุ้มเลยเออ
โอ้ยเมาก็เมาโพด
ไปบอกแล้วผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า ยากินเหล้าก่อนง่ายยาสิใบหัวเสีย ยานอนเลี้ยคมดาบยานอนคาบนมเมีย นี่กินเหล้าก่อนง่าย ท้องว่างครับ กินหน่อยๆก็เรา เมาเนี่ย เอาเชิญหางเครื่อง อาหางเครื่อง พร้อมแล้วปล่อยมาเลย นะครับพี่น้องเห็นการ หางเครื่องนะครับที่งานสังกะลิเทือนนครสามหน้าบอยอุบล
รุ่นครับรุ่น
นะครับโดย หลวงพ่อ เจ้าคณะตำบลท่าโพธิ์ศรีนะครับสปอนเซอร์นะครับขอในครูบาอาจารย์เจ้าคณะอำเภอทุงอำเภอบุญทริกนะครับมาซอยนะครับทีมงานมหาโหดนะครับ รุ่นกันเชี่ยกันครับ หางเครื่องนะครับถ้าพร้อมแล้วปล่อยมาเลย นะครับพี่น้องเตรียมกล้องครับท่านที่มีกล้องมือถือท่านสิหาเก็บภาพก็ได้ นะครับผมบอกพี่บอกน้องว่างานนี้นะครับชื่นมื่นอีหลีแมนบอพญามานะครับชื่นมื่นอีหลีนะครับเอาของใหญ่เอาของสวยของงามมาให้พี่ให้น้องเบิงนะครับเออ
รุ่นกันครับ
เบิงขักขักนะครับนี่คือสีสันนายกแพทย์พี่นาเอาอีกเด้อน้องเด้อโอ้ไอายแม่นายกต้องเอิญใช้คำว่าไอายครับไอายนายก เอ่อคันผู้ใหญ่บ้านจังเอิญใช้คำว่าพอ นะครับพอผู้ใหญ่บ้านยูนพอกำนันสมปอง คันคือผมนี่จังเอิญมาไอ้นายกเจริญไอ้นายกแพ้นะครับ เออ นะครับหางเครื่องพร้อมแล้วนะครับปล่อยมาเลยนะครับพี่น้องจะเห็นสีสันนะครับในการสร้าง สรรโดยพี่น้องผู้ปัญญาชาวบ้าน นะครับพี่น้องสิหาเบิ่งบ่ได้ง่ายนะครับหาเบิ่งบ่ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าหลายหม่องหลายบอนกะสูญหายไปแต่ชุมชนคนอีสานบ้านเฮายังอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นบุญเดือนหกครับ มือนี่จูดบังไฟแล้วมือแรงฝนกสิลิ้นครับมืออื่นกสิยุดครับให้ไทเฮาไปบ้านโศกแสงครับเออ พี่น้องเมื่อมือแรงนะครับจะคือตอนเนี้ยซักผ้าให้นะครับเพื่อให้ซักเอาเองนะครับ กางเกงหมวกรองเท้าถุงเท้าให้ซักเอาเองแล้วก็ปั้นให้เรียบร้อย เพราะว่าสิทาให้เมียซักปั้นให้เขาก็ซักครับเขาสิไปซักมืออื่นเศร้าเขาสิบ่ได้ไป
ล่นครับล่นครับ
นะครับ ซักแล้วกับปั้นให้เรียบร้อยจังสิเดินทางมืออื่นพอดีท่านโมนะครับเออ มาแล้วนั่นเห็นบ่เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือความสวยงามนะครับของสีสันบั้งไฟใหญ่ชุดหางเครื่องนะครับหางเครื่องชุดใหญ่พี่น้องหาเบิ่งบ่ได้ใน บริเวณนี้นะครับในอีสานใต้ทีมงานมหาโหดสร้างสรรค์ให้พี่น้องเบิ่งครับนี่คือสีสันนะครับชุดหางเครื่อง นะครับ เบิ่งเบิ่งครับ เออ เออ อ๋อ นี่นะครับคือสีสันนะครับชุดหางเครื่องของทีมงานบั้งไฟลานมหาโหดบวก บอยอุบล
ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย เลขกำกับสิบสามสิบ มหาโหดเทพดูเดือด ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆไปหลาย ขอให้ทีมงานมหาโหดเทพดูเดือด จงโชคดี ห้า สี่
สาม
สาม สองหนึ่ง
จวด
ไป
โอ้ สุดยอดเลยครับ
อ่าเปิดไฟเปลี่ยนรถเท่านั้นเด้อ
อาจจะว่า เทียดรถครับ
โน้มตัวไหล อ่า
เทียดรถ
องศาออกลมเลย
โอ้กำลังสวยครับ
โยก อ่ามองกันนั่น
โอ้ยังไปอยู่ยังไปอยู่ ยังไปอยู่ครับยังไป
องศาออกลม
ขึ้นต่ำครับ
อาสาทีมงานเทพเมืองจันทร์นะเคลื่อนเข้ามา
สุดยอดครับผม ความมวล
น่าเสียดายนะครับเด้อ
ความมวลความมั่นครับ
น่าเสียดายมากๆหัวไฟเงียบเปิด
หรือว่าต่ำครับผม
โอ้ หาเครื่องมันหลายพวก โยกตัวเงียบตัวนิ่งๆขาวคนที่บางๆ
หรือว่าไม่สำเร็จครับ